ต่างกันสุดขั้วค่ะท่าทีของคิมแซรนวัย 23 ปี กับคิมซูฮยอนวัย 37 ปีเผชิญสื่อเทียบความแมนกันไม่ติด หลังจากที่นักแสดงคิมซูฮยอนนะคะได้จัดงานแถลงข่าวด่วนเพื่อพูดถึงข้อถกเถียงที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเขากับคิมแซรนซึ่งตลอดการแถลงข่าวนะคะนักแสดงรายนี้เนี่ยก็แสดงอารมณ์ออกมาอย่างเต็มที่หลั่งน้ำตาออกมามากขึ้นเรื่อยๆขณะที่เขายืนยันว่าตนเองเนี่ยบริสุทธิ์และสาบานว่าจะพิสูจน์สิ่งนี้ในอนาคตนอกจากนี้ค่ะเขายังไม่ตอบคำถามใดๆจากนักข่าวอีกด้วยแต่ว่าการแถลงข่าวครั้งนี้นะคะดูเหมือนว่าจะไม่มีผลกระทบอะไรต่อความคิดเห็นเชิงลบของสาธารณชนที่มีต่อคิมซูฮยอนเลย ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะทำให้สถานการณ์แย่ลงไปอีกเมื่อชาวเน็ตก็เริ่มโกรธที่เขาไม่แสดงความรับผิดชอบใดๆท่ามกลางเรื่องนี้ค่ะชาวเน็ตได้หยิบยกขึ้นมาพูดถึงวิธีการจัดการที่แตกต่างของนักแสดงผู้ล่วงลับคิมแซรนเมื่อต้องเผชิญหน้ากับสื่อแม้จะยังอายุน้อยก็ตามคิมแซรนนะคะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เมาแล้วขับในปี 2022 ซึ่งเธอต้องขึ้นศาลและถูกปรับเงินในระหว่างกระบวนการทั้งหมดนี้เธอต้องเผชิญกับการจับตามองของสื่ออย่างเข้มข้น และมักเผชิญหน้ากับนักข่าวด้วยตนเองโดยโลกออนไลน์นะคะก็มีการโพสต์คลิปที่คิมแซรนตอบนักข่าวที่ถามเธอเกี่ยวกับการแกล้งทำเป็นว่ามีปัญหาทางการเงินหลังจากเหตุการณ์เมาแล้วขับเธอก็ตอบกลับอย่างใจเย็นแล้วก็นิ่งบอกว่าฉันไม่เคยอ้างว่าฉันอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเป็นเรื่องจริงที่ฉันทำงานพาร์ทไทม์และเป็นเรื่องจริงที่ค่าปรับก็สูงมากแล้วเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกในอนาคตฉันขอโทษโดยแซรนนะคะต้องบอกว่าเธอเนี่ยเผชิญหน้ากับนักข่าวอย่างใจเย็นในขณะที่เธอเนี่ยก็ตอบคำถามอันเข้มข้นของนักข่าวในขณะที่เดินไปด้วยค่ะ มาดูทางด้านของคิมซูฮยอนในวัย 37 ปีนะคะที่ร้องไห้จนจบขณะที่กำลังแถลงข่าวโดยไม่ยอมให้นักข่าวเนี่ยถามคำถามใดๆเลยของทั้งจิบน้ำไปโค้งไปตลอดระยะเวลาที่เขาพูดจบค่ะแล้วก็รีบเดินกลับโดยไม่ตอบคำถามใดๆจากนักข่าวด้วยค่ะ เรียกว่าปฏิกิริยาทั้งสองคนเนี่ยต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะทั้งที่คิมแซรนเนี่ยเธออายุเพียงแค่ 22 ปีเท่านั้นเมื่อเทียบกับคิมซูฮยอนที่อายุเนี่ยห่างกันเยอะค่ะโดยชาวเน็ตส่วนใหญ่เนี่ยก็เห็นด้วยกับโพสต์ไวรัลนี้โดยชื่นชมคิมแซรนสำหรับวิธีการจัดการ สถานการณ์ที่ยุ่งยากเช่นนี้อย่างซื่อสัตย์ค่ะโดยความคิดเห็นนะคะก็บอกว่าเพราะคนหนึ่งเผชิญกับความผิดพลาดของตัวเองอย่างซื่อสัตย์เธอตอบตามความจริงสะท้อนความผิดของตัวเองอย่างจริงใจแต่อีกคนเนี่ยกลับต้องการปกปิดความจริง สิ่งที่เขาพูดเป็นเพียงคำพูดที่พยายามหลบเลี่ยงประเด็นสำคัญและเขาเชื่อเสมอว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดว้าวคิมแซรนใจเย็นมากถึงแม้จะไม่มีใครปกป้องเธอเธอก็ยังสามารถตอบโต้ได้อย่างใจเย็นมาก ฉันชื่นชมเธอจริงๆ สิ่งที่ทำให้เธอพังไม่ใช่การขับรถขณะเมาหรือหนี้สิน แต่เป็นการคุกคามทางออนไลน์ การใส่ร้าย และการว่าเธอ ความไร้หัวใจของผู้ชาย เธอสวยจริงๆเลยนะ บางคนนะคะบอกว่าตอนที่เห็นคลิปนี้ครั้งแรกเนี่ย คิดว่ามันเป็นการถ่ายฉากละครทีวีค่ะ ต่อมาเนี่ย จึงรู้ว่ามันเป็นการสัมภาษณ์จริงๆ ฉันชื่นชมบุคลิกที่เข้มแข็งของเธอ และความกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับความผิดพลาดของเธอ บางคอมเมนต์ก็บอกนะคะว่า น้องไม่น่าเมาแล้วขับเลย ไม่สารภาพตอนนี้ก็ทนทุกข์ทรมาน เหมือนจะล้มละลายแล้วจ้า ตอมหน้ากระจกกี่รอบคะ ถึงออกมาแถลงแบบนี้ รอดูนะคะ ว่าจากนี้จะไม่มีที่ยืนในสังคม ไม่ต้องก้มหน้าลงไป เจอกันที่ศาลแน่นอน อันนี้อยู่ใต้เตียงเขาได้ปะ ถึงรู้ขนาดนั้น ผู้รอหลักฐานว่าผู้ชายขับอยู่เปิดกี่โมง นักแสดงนะครับ เราไม่รู้หรอกว่าเขาเสียใจ หรือกำลังแสดงบทเสียใจอยู่ อุ๊ยอุ๊ยร้องไห้ไป จิบน้ำชาไป อิทธิพลจากเลิกแฟนคนแรก ใช่ค่ะ แต่คนไทยที่ตัดสินไปแล้ว ทั้งๆที่ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำความสัมพันธ์เป็นแบบไหน นางรับผิดแทนผู้ชายค่ะ ตอนเกิดเหตุที่ชนเสร็จคือขับหนี แล้วหลังจากนั้นก็เป็นข่าวเลย รูปที่ปล่อยมาล่าสุดก็ปี 2019 ถึง 2020 ค่ะ ดูจากเสื้อ รุ่นกล้อง เป็นคอ 2019 จ้า รูปเล่นสกีด้วย ไม่น่าเมาแล้วขับเลย ไม่งั้นก็ไม่เป็นหนี้แล้ว ตอนนี้ไม่เป็นหนี้แล้ว ไปเป็นนางฟ้าแล้ว เหลือแต่คนเลวๆ ที่ต้องชดใช้ ปลดทุกแบรนด์ ดิดดี้ก็ไม่ได้ฉาย ปสด.คนที่ใช้ให้น้องกินเหล้า entertain แขกก็คือมันนั่นแหละ กูขำการโยงจริงๆ เป็นกูเลิกมา4 ปี ก็ไม่คุยไม่ติดต่อจ้า เขาแสดงเก่ง ก็ไม่เก่งเท่าไหร่นะ คนดูออกเลยเนี่ย คนพูดความจริงกับคนพูดโกหกจะต่างกัน เรารักคิมแซรน น้องเข้มแข็ง ดูดีสง่างาม สวยแต่กลับโชคร้าย เพิ่งมาชื่นชมเมื่ออีกคนไม่อยู่แล้ว จบไปเลยผู้ชายคนนี้ เก่งเรื่องแสดง แต่การตอบไม่มีวุฒิภาวะ เกาหลีมารักแซรนก็เมื่อเธอจากไปแล้ว ดับลงแล้ว พระเอกเบอร์หนึ่งของเกาหลี คงซ้อมหน้ากระจกมาหลายรอบแล้ว สงสารแซรนหลับให้สบายนะนางฟ้า แค่คำขอโทษคำเดียวตั้งแต่แรกก็จบแล้ว สงสารแซรนจับใจ สงสารน้อง ฉันชอบผู้หญิงคนนี้มาก น้องแซรนนิ่งมาก ต่างจากผู้ชาย น้ำตาจระเข้ ผู้หญิงเด็กกว่า ผู้ชายเป็นผู้ใหญ่ แต่ทำไมมันช่างแตกต่างกันแบบสลับขั้ว หญิงอกสามศอกชายอกเชิงกราน มันชอบร้องไห้ เรียกร้องความสงสาร แต่เกมพลิกกลายเป็นตัวตลกของสังคมทั้งโลก ผู้หญิงแมนกว่าเยอะ ร้องไห้ไป กระดกกินน้ำไป เราคนหนึ่งชอบน้องมากๆ ไม่น่าเลย แต่ก็ได้เห็นธาตุแท้ของคนเลวๆคนนี้ ที่เราเคยชื่นชอบด้วยนี่สิ ผู้หญิงก็คนมีศักดิ์ศรีเหมือนกัน ทำไมต้องเลือกปกป้องแต่ผู้ชายด้วย ตายแล้วค่อยมาเห็นใจ ก่อนนั้นทำไมไม่แยแสน้องเลย อย่าได้ชีวิตคนที่สังคมไม่ให้อภัยเธอ ในช่วงเวลาที่น้องยังมีชีวิตอยู่ ผู้ชายมีแต่เงิน ผู้หญิงมีแต่จริง นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีการจับตาแล้วก็วิเคราะห์กันหลังพระเอกคนดังกล่าวค่ะ อยู่ในห้วงสัมภาษณ์ แล้วก็ลักษณะทางกายภาพ หรือว่าภาษากายของคิมซูฮยอนตลอดการสัมภาษณ์นะคะ โดยในคลิปค่ะ ก็จะเห็นว่าการแถลงข่าวของพระเอกหนุ่มเนี่ยก็จะมีการโค้ง การจิบน้ำ การร้องไห้ตลอดนะคะ ที่พอสรุปได้ก็คือ เป็นการสะท้อนภาวะความเครียด และความกดดันอย่างชัดเจน มากกว่าจะชี้ชัดว่าโกหกหรือไม่ ทางนี้เจ้าตัวนะคะ ก็ถูกจับตามอง ว่าอาจจะมีสัญญาณอื่นร่วมด้วย ในห้องการสัมภาษณ์เช่น การเล่นตอบคำถามตรงๆ หรือว่าเปลี่ยนเรื่องบ่อย ก็อาจสะท้อนถึงการปกปิดบางอย่างได้เช่นกัน ทั้งในโลกออนไลน์ค่ะ ต่างก็วิจารณ์ถึงพระเอกหนุ่มคนนี้อย่างหนักหน่วง และจับตามองอนาคตของเขาต่อว่าจะเป็นอย่างไร เพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะทำให้คิมซูฮยอน แล้วก็ค่ายค่ะ เสียหายไปมหาศาล ทั้งทรัพย์สิน แล้วก็ทางจิตใจด้วยค่ะ ก็เรียกได้ว่าเรื่องนี้ดุเด็ดเผ็ดมันจริงๆนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปจบที่ตรงไหน เพราะว่าพระเอกหนุ่มเนี่ย ตอนนี้ก็ยังคงไม่ยอมรับ กับหลักฐานที่ช่องกาโรเซโลนำมาเผยแพร่ ยังไงทางเราก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ